สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นวันพุธนะคะ เช้าวันพุธที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวโค้ชภาษานะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันในหัวข้อว่า ให้เราเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในพลังของความดีค่ะ เชื่อว่าทำดีได้ดีแน่แท้นะคะ ไม่มีเปลี่ยนไปเป็นอื่นนะคะ ทำดีได้ดีแน่นอนนะคะ ให้เรามีกำลังใจที่จะไปต่อในด้านดีๆของชีวิตนะคะ วันนี้ก็ยังลงมือทำด้วยความดีในทุกๆวันนะคะ ทำกิจกรรมที่ดีสร้างสิริมงคลให้ตัวเองแต่เช้านะคะ แล้วก็ทำอะไรทำสัมมาอาชีพอะไร แล้วก็ทำด้วยความรักทำด้วยความสุขนะคะ นั่นแหละคือความดีนะคะ แล้วก็มีความใช้พรหมวิหารสี่ในการในชีวิตประจำวันของเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะ เราก็จะสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตประจำวันได้นะคะ และทุกๆเรื่องทุกๆเหตุการณ์ก็ใช้อริยสัจสี่นะคะ ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ หรือว่าทุกข์คืออะไร แล้วก็เหตุแห่งทุกข์คืออะไร วิธีแก้ไขทุกข์นั้นทำยังไงนะคะ แล้วก็รู้ว่าเราทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรเป็น เป็นเรื่องที่แบบเนาะ เป็นเรื่องที่ธรรมดา ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่เองเนาะ ไม่มีใครที่จะทำอะไรหรือยังไงก็ให้เราระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงเนาะ เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ชีวิตก็จะดีแน่นอนนะคะ ทำดีได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังของความดีสร้างโลกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย